มันจะต้องมีต่อนะนะครับมันจะมีแค่นี้ไม่ได้ เลยยานตัวนี้จะส่งผ่านมาที่หมายเลขที่ห้านะครับพอมาหมายเลขที่ห้าแล้ว ในยานเขาเขียนว่าม้างกาย นะครับสถานที่บล็อกแดแกรมตัวม้างกาย นะครับแล้วใครจะเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยแล้วที่ไหนเขามีสอนมีร่ำเรียนกันเรา เราก็ไม่รู้จะทำไง ก็เดินทางไปใหม่ นะครับไปหาแสง คุณธรรมดวงที่เป็นแก้วนะเอามาใหม่ ไปถามบอกว่า ไอ้ตรงที่วิชาม้างกายเนี่ยจะไปหาครูหาอาจารย์ที่ไหนได้ เพราะว่ามันไม่มีมันเขียนว่าในในยานว่าม้างกายแต่ว่าทางโลกเขาว่าอะไรเราก็ไม่รู้นะกันเขาก็ไม่บอกไว้ นะครับทางโลกเขาว่าตัวเนี้ย ต้องไปทำลายกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาในจิตในใจออกเสียก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ทำลายแล้วเนี่ยเราจะไปเรียนขั้นต่อไปแล้วกิเลสตัณหาอุปทานการมันมากมาย ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะไปฝึกขั้นนี้ใช่ไหม ใช่แต่ว่าท่านต้องเดินทางไปนะ เดินทางไปที่โปร่งวัวแดงนะครับอยู่ระหว่างพิจิตรกับกำแพงเพชรรอยต่อนะครับ นะรอยต่อแล้วก็ไปเอาแสงคุณธรรมชื่อจักรพรรดิออกมา เราก็เดินทางไปเอามาจะไม่ได้ทำรูปไว้เพราะเนื่องจากว่าตอนที่ไปนะมันฝนมันตกมันหน้าฝนก็เลยไม่ได้ทำรูปเอาไว้เดี๋ยววันหลังอาจจะต้องทำรูปออกมามันเป็นรูปแสงยังไง ดวงจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็เอามาสอนในวิชาม้างกาย แล้วม้างกายมันเป็นยังไงฉันไม่ได้เรียนปริยัติและฉันก็ไม่รู้เลยนะครับขอคุณธรรมอธิบายฉันหน่อย เขาบอกว่ากิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาเนี่ยที่มันหมักดองอยู่ในจิตในใจแล้วเราต้องลื้อต้องถอนออกนะท่าน มันถึงจะผ่านผ่านผ่านด่านไปได้ นี่เราจะต้องฝึกต้องต้องลองลองดูนะครับ ก็ไปเอามาไปมาก็อธิบายให้ฟังนะครับเราก็ทำอยู่ใช้เวลาสิบปีนะครับ กว่าเราจะเปิดสอนได้แต่ทีนี้เปิดสอนสบายแล้วใช้เวลาไม่เกิน ครึ่งเดือน สิบวันสิบห้าวันก็สามารถที่จะรู้แล้ว ทำลายกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาได้แล้ว ไม่เหมือนอาตมาหลงอ่ะอาตมาค้นพบแล้วแต่ใช้เวลาสิบปี ตัวอาตมาก่อนไม่ไปเอาตัวใครอะเพราะเอาตัวอาตมาก่อนเดี๋ยวจะไปบอกคนนั้นดีคนนี้ลองก่อน ลองเมื่อได้แล้วนะครับสิบปีก็เปิดสอน พอเปิดสอนหรือกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชา นะครับมันก็เบาไปนะครับอยู่ในศาสนาก็สบายสบาย จะอยู่ทางโลกก็ได้อยู่ทางธรรมก็ได้นะครับมันสงบมันนิ่งเฉยแล้วเพราะว่ากิเลสตัณหามันไม่มาก่อกวนมันก็ดีขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดเรียนวิปัสสนาญาณมาแล้วเนี่ยหมายเลขหนึ่งเนี่ย จะว่าโสดาสกิทาคาฉันไม่รู้มันเป็นแค่สภาวะจิตเองแต่จิตที่จะต้องเดินทางญาณตัวที่ยังรู้ได้จะต้องเดินทางมานี่ ไปหาร่ำเรียนที่ไหนมันก็ไม่มี นะครับหรือว่า เราเนี่ยไม่ได้ไปเรียนจากภาคต่างๆเราก็เดินทางไปยันปากใต้ไปยันอีสานไปยันภาคเหนือภาคกลางก็เรียนมาไม่มีกล่าวไว้ แต่พระไตรปิฎกเขายังกล่าวอยู่นะว่ามันวิชาม้างกายแต่ไม่รู้เขาทำยังไง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าอาศัยดวงคุณธรรมนะดวงที่ชื่อจักรพรรดิเนี่ยมาบอกทางให้ แล้วก็พาทำม้างกาย พอเลิกกิเลสตัณหาอุปทานวิชาได้แล้วโอ้โหท่านเอ้ย นะครับสบายนะครับไม่สัดสายอะไรมากมายจะอยู่ได้ เมื่อฉันม้างกายออกมาแล้วนะ แล้วก็ดูจิตของตัวเองว่ามันสงบมันดียังไงนะครับใช้เวลาทดลองถึงสิบปีมาสิบปีแล้วก็เปิดสอน แต่ก็พอมาถึงหมายเลขที่ห้าแล้วเนี่ยฉันก็ยังไม่เห็นเลยว่าไอ้ทางเส้นทางสำเร็จสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย นะครับมันมาถึงหมายเลขที่ห้าแล้วก็จริงอยู่ทีนี้เมื่อกิเลสตัณหาอุปทานลงจากเบาลงไปสิ้นลงไปแล้วเนี่ยแต่ญาณจะต้องเดินทางต่อนะแล้วเดินไปไหน ไปหากสิณนะครับไปหากสิณหมายเลขที่หกเนี่ย แล้วกสิณเนี่ย ก็คิดว่าจะต้องเรียนเป็นเป็นด่านที่เราจะต้องเรียน เมื่อด่านที่จะต้องเรียนแล้วเนี่ยท่าน บางสำนักก็ใช้หลอดไฟเพ่งไป บางสำนักก็ ใช้เทียนบางสำนักก็ใช้อาตะวันก็ไปถามดวงนั้นอีกแหละ อาดวงคุณธรรมคนนั้นนะดวงคุณธรรมก็บอกว่าถ้าอยากจะได้กสิณนะ เธอนะครับ ไปที่คอกม้าของเธอ เข้าไปในคอกม้าเลยนะแล้วม้าตอนนั้นมันไม่อยู่เป็นกลางวัน แล้วก็เธอถือเทียนไปด้วย ถือเทียนไปด้วยนะครับเนี่ยให้ดวงนั้นบอกให้ไปหาพญาธรรมาธิราชเจ้า เราก็ไม่รู้ว่ามาทำหน้าที่อะไรแล้ว ให้เขามาสอนกสิณให้เราเนี่ยนะครับเขาชื่อเงี้ยก็ไปรับเขามาแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร นะครับพอเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็มาบอกว่าอ๋อมันมาถึงกสิณแล้วเหรอเขาก็บอกวิธีกสิณให้ กสิณให้บอกว่าถ้าเกิดเธออยากจะเรียนกสิณนะเธอถือเทียนไปไฟแช็กไป ถือธูปถือเทียนไปนะเข้าไปที่คอกม้าเขาเพราะเราเลี้ยงม้าอยู่ นะ เลี้ยงม้าอยู่ ทีนี้ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าน่าจะเรียนกสิณเนี่ยให้จุดเทียนเข้าแล้วตั้งบนบนบนฝาไอ้ขอบโอ่งก็ แล้วน้ำมันมันสีดำมันมืดมองไม่เห็นมันอยู่ในร่มอ่ะมันจะไม่เห็นแล้วน้ำใส แล้วเธอก็เพ่งลงไป เพ่งไปในน้ำนะเธออย่าเพ่งเทียนบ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 นอ่าบนขอบโอ่งนะ เธอเพ่งที่ในน้ำค่ะพอเพ่งในน้ำไปก็ไปเห็นไปเห็นเทียนเนี่ยมันสว่างเลย นั่นแหละมันจะซอฟสายตาท่าน แล้วสายตาของท่านเนี่ยจะไม่เป็นอะไรที่เขาใช้ดวงอาทิตย์บ้างใช้แสงเทียนบ้างใช้หลอดไฟบ้างเดี๋ยวเสียตาเสียแต่หลักธรรมท่านบอกว่าให้ นะครับเพ่งไปที่น้ำก่อน พอทาผ่านน้ำเย็นแล้วก็ถึงไปหาแสงเทียนแล้วก็บริกรรมเอา บริกรรมจนมันติดตานั่นแหละท่านพอมันสว่างติดตาได้แล้วเนี่ยก็โยกซ้ายโยกขวาส่งไปไหนแต่ไหนได้ เอออันนั้นใช้ได้ ได้พญาธรรมาธิราชเจ้ามาบอกทางไว้ แล้วพญาธรรมาธิเจ้าบอกกสิณได้แล้วแล้วมันไปไหนต่อท่าน มันไม่มีหนทางที่จะไปต่อบำเพ็ญอยู่ได้นาน นะครับจนท่านบอกทางให้นะครับ แล้วก็บำเพ็ญกันตรงนี้จนแก่กล้ากสิณเนี่ยมันเป็นบาทฐานของอภิญญาเนี่ย ฉันไม่รู้เลยว่าอภิญญาเนี่ยอย่าไปพูดถึงกับฉันเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย อ่าฉันอยู่ที่อ่าอ่าที่ วัดป่าบูรพาธรรมเนี่ยที่แยกโพธิ์ไทรงามนะ ท่านบอกว่าท่านสายฝนนะครับ ท่านเดินทางไปเถอะนะครับ ไปที่นครชัยบวรกันละกัน นะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่ยายเขาถวายที่สร้างวัดไว้ท่านไปพักอยู่ที่นั่นแหละ ขอเวลาท่านเจ็ดวันนะ จะให้ท่านสอนเรื่องอภิญญา เราก็ค้านอยู่ในจิตว่าโอ้โหมันของสูงนะท่านคุณธรรม เรื่องของอภิญญาเนี่ยเราเราจะไปหาครูไปหาอาจารย์ที่ไหนได้ มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นการหลอกลวงเขาสละมั้งเนี่ย หรือเป็นการอวดอุตริเข้าแล้วเราไม่ได้เรียนปริยัติด้วย น่าจะไปบอกพระที่เขาเรียนปริยัติพวกมหาต่างๆนะนะท่าน ที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์กันนะเขาเขารู้แต่ว่าฉันไม่รู้หรอก เออเราจะบอกกับท่านเนี่ยไม่ต้องไปบอกใครเขาละ นะท่านจะต้องสอนกันละกัน เราบอกไม่มีครูไม่มีอาจารย์ เออเดี๋ยวเธอไปถึงนครเชียบวรเธอก็รู้เอง มันเป็นภูมิที่จะต้องสอนอภิญญากัน สถานที่แห่งนั้นนะ อ้าว พอจบภารกิจแล้วเราก็เดินทางมาเลยได้ได้มาอยู่ที่นี่เจ็ดวัน มาจูเจ็ดวันเสร็จแล้วก็ อ่าเราก็สามารถจะ อ่าเห็นเส้นทางของฌานของรูปฌานของนิโรธสมาบัติเข้าได้ และต่อไปเราจะมีสมาธิเราก็จะได้เรียนอภิญญาโอ้มันเรียนไม่ยากเลยนะท่าน แต่ต้องไปหาคุณธรรมให้เจอนะ ถึงเวลาแล้วอาตมาเนี่ยเมื่อกสิณเนี่ย จิตมันไม่สว่างอะกิเลสตัณหาบวกทานมันเบาลงไปแล้ว แต่พอส่งมาตรงจุดนี้แล้วไม่สว่าง จะหลับตาดูว่ามันไม่สว่างนี่ว่าแล้วมันจะไปรู้อะไรวะเนี่ยท่าน นะครับถึงมาทำกสิณได้ก็อาศัยพญาธรรมาธิราชเจ้ามาเป็นตัวบอกทางเป็นแสงคุณธรรมที่ค้นพบได้นะครับโน่น ที่สลกบาทอำเภอขานุนะครับไปพบได้ที่โน่น แล้วก็ฝึกสอนอยู่ตอนนี้ก็เปิดสอนนะครับใครมาก็สามารถเรียนได้ทุกครึ่งเดือน นะครับขั้นนี้ทุกครึ่งเดือนเขาเปิดหรือมาทุกวันเขาก็เปิดสอนทุกวันนะครับอย่างตรงนี้ได้ ทีนี้ว่ากสิณเนี่ยแล้วจะไปไหนต่อ มันเส้นทางมันจะไปสู่อภิญญาจิตโน่นไปสู่อภิญญาจิตมานี่เลย พอถึงอภิญญาจิตแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะทำไงจะจะเริ่มต้นตรงไหนเนี่ย อภิญญาจิตมันมีอภิญญาหกมันต้องมีอยู่ตั้งเยอะแยะท่าน นะตั้งแต่อิทธิฤทธินะครับ นะอิทธิฤทธิโหอะไรโสตจักขุทิพยจักขุนะเจโตปริยญาณอะไรก็มีหมดนะท่าน แล้วมันจะเริ่มต้นตรงไหนเราก็ยังไม่ได้เขาเลยบอกเออเธอไปก่อนแล้วเธอก็จะได้เอง